ขอกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ด้วยความเคารพบูชายิ่งค่ะ กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปสิกขามาทุกท่านด้วยความเคารพนะคะ เจริญธรรมค่ะท่านญาติธรรมชาวสีมาอโศกและ จังหวัดใกล้เคียงเนาะ ก็มา เยี่ยมสีมา ถิ่นที่อุดมสมบูรณ์นะ อุดมสมบูรณ์เพราะอะไรรู้ไหมถึงว่าเดินไปข้างศาลา มีมะละกอสุกนะ นกจิกกินตั้งสามต้นนะ นี่ถ้าเป็นบ้านลาดนี่เหลือแต่ต้นนะเนี่ย ไม่เหลือลูกอย่างนี้เลยนะลูกเหลืองสุกก็ยังมีที่นกจิกกินก็ยังมีที่ดิบก็ยังมี บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราเนี่ยคนน้อยเราเนี่ยอยู่กันน้อยมีแต่คนแก่อะไรเงี้ยเราคิด คิดอย่างนั้นนะ ถึงมาเนี่ยก็คิดอย่างนั้นเมื่อก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นแล้วนะ คิดว่า คนที่จะมาเป็นคนแบบนี้มันมีน้อย นะคนที่จะมาเป็นคนแบบละบ้านช่องเรือนชานนะ การละบ้านช่องเรือนชาน ทิ้งสมบัติและเครือญาติทางโลกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ฉะนั้นมันต้องมีน้อย เมื่อมันมีน้อยเราก็ ทำอะไรขึ้นมาเยอะนะขนาดอายุเยอะๆเนี่ยทำขึ้นมาดูที่มะละกอข้างศาลานะมีนกกินมีสีเหลืองแล้วลูกใหญ่ๆทั้งนั้นนะโอ้โห มันแสดงถึงความ อะไรอะ พอเพียงแล้วก็อิ่มหนำสำราญสุขสำราญเบิกบานใจอาหารการกินต้นไม้ที่อยู่สิ่งแวดล้อมเนี่ย ถ้าเราไม่เจอพระโพธิสัตว์ที่ท่านนำพาทำอย่างจริงจังต่อเนื่อง จนกระทั่งเรามีหมู่กลุ่มเราจะมีบวรแต่ละบวรที่เป็นแบบนี้ไม่ได้แวะไปก็เหมือนเดิมแวะมาก็เหมือนเดิมเต็มยอดขี้เหล็กเต็มต้นไม้ผักหญ้าเต็ม ก็มีไม่กี่คนก็บอกว่าเป็นคนจนแต่มัน อิ่มหนำสำราญนะนี่แหละคือความอุดมสมบูรณ์ของเมืองที่ เขาเรียกว่ามีสปายะสี่นะโยมได้อยู่ในสปายะสี่แก่มันก็ธรรมดาที่เกิดมาตั้งนานมันก็ต้องแก่ เจ็บมันก็ธรรมดาที่มันร่างกายมันเกิดมา ตั้งนานมันก็ต้องมีเจ็บมีทรมานใช่ไหมตายมันก็ยิ่งธรรมดามันเป็นการเปลี่ยนรอบ ถ้าเราเข้าใจเรื่องเหล่านี้แล้วเราก็เออตอนนี้พระราชินีพระพันปีหลวงท่านก็เปลี่ยนรอบใช่ไหม เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนรอบทุกคนต้องเปลี่ยนรอบหมดละพอถึงจุดหนึ่งแปดสิบไปแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนแล้วบางคนก่อนนั้นด้วยซ้ำไปฉะนั้นเราได้มาขนาดนี้แล้วเราก็ต้องมีความเบิกบานแจ่มใส ในการที่จะรับรู้รับเรื่องต่างๆนะ ถือว่าว่ามันสำคัญนะ รู้ตื่นเบิกบานเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพุทธะ ถ้าเราทำใจของเรารู้ตัวเมื่อไหร่เราก็อย่าไปให้มันเฉยๆ มันก็จะเป็นฤาษี คิดนู่นคิดนี่วุ่นวายมันก็จะกังวลไปทั่วหมดโลกนี้โยมกังวลไม่ไหวหรอก แค่กังวลเรื่องนายกประเทศไทยก็กุ้มใจตายแล้วนะไม่กี่ปีแต่เปลี่ยนทั้งสามคนเนาะ โอ้สิว่าฟังท่านชวนหลีกภัยพูดนะเนี่ยอยากจะมาฝากนิดนึงนะท่านชวนหลีกภัยท่านบอกว่าเนี่ยมาไม่นานเลยก็เจอนายกสามคน และสามคนเนี่ยรวยทั้งสามคนเลย นะบอกด้วยงั้นจริงไหมเนี่ย เออรวยทั้งสามคนเลยผมก็อยากจะเจอนายกที่รักประชาชน ช่วยเหลือประชาชนอย่างจริงใจเพราะตอนนี้ประชาชน ลำบากเหลือเกินแน่ ใช่ไหมถ้าเราไปเอาความหวังไปฝากไว้ที่นายกบ้างฝากไว้ที่รัฐบาลบ้างฝากไว้ที่ชายแดนตรงนั้นตรงนี้บ้างกุ้มใจไม่หยุดเลยนะ ฉะนั้นในลักษณะของพุทธพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะบอกว่าเราเนี่ยต้อง ตื่นรู้เบิกบานและมีศีลที่บริสุทธิ์ไปขัดเกลาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆส่วนโลกเนี้ยพร่องอยู่เป็นนิด โลกนี้นะพร่องอยู่เป็นนิดจะไปหาคนเต็มๆคนสบายๆคนดีๆอยากเจอแต่คนดีๆก็ ท่านสนใจเวรัตบุตรอาจารย์พระสารีบุตรยังบอกว่าโลกนี้มีคน โง่มากกว่าคนฉลาดเธอไปอยู่กับศาสดา สมณโคดมเธอเราจะอยู่กับคนโง่เองฉะนั้นโลกนี้มันมีคนโง่ก็เยอะพร่องอยู่เป็นนิดก็เยอะ แล้วใกล้กาลียุคก็ใกล้เข้าไปทุกวันมันเหมือนเจริญทุกอย่างนะแต่จิตใจคนใกล้กาลียุคฉะนั้นเราจะมาเจอคนดีๆที่ตั้งใจฝึกฝนตัวเองมันหายาก และยิ่งตั้งใจฝึกฝนตัวเองแบบตรงธรรมตรงธรรมตรงทางเลยนะยิ่งยากยากมากๆฉะนั้นเราจึงต้องมีความยินดี พอใจในชีวิตพรหมจรรย์ที่เราได้นะ ต้องยินดีพอใจเพราะสิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้ที่คนทำไม่ได้นะ สร้างจรวดสร้างนิวเคลียร์สร้างอะไรไปดาวไหนก็ไปได้นะแต่ยากที่สุดพระพุทธเจ้าบอกประพฤติพรหมจรรย์ คนประพฤติพรหมจรรย์คนถือศีลห้าศีลแปดนี่แหละยากที่สุด ไม่มีอะไรยากกว่านี้ในโลกใบนี้คนไม่อยากมาทำสิ่งนี้ทำแล้วก็ทำไม่ได้นานทำแล้วก็ทำไม่จริงอีกโอ้โหฉะนั้นเราได้ทำสิ่งที่ยากที่สุดในโลกนี้แล้วยากกว่านั้นคืออะไร ท่านก็บอกว่ายากกว่านั้นก็คือการยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ มาปฏิบัติธรรมแล้วนะมาเป็นชาวอโศกแล้วนะ รักชาวอโศกแล้วนะความยินดีมันก็ยังไม่ค่อยจะตามมาอีกนะต้องทำเอา ต้องความความยินดีแบบนี้มันก็ดีแล้วนะลองเทียบกับทางโลกสิเทียบกับชีวิตเราเมื่อก่อนสิ ถึงมาอยู่ที่บาลาดบางคนก็มาบ่นกุ้มใจนู่นนี่นั่นไม่ผิดนี่ผิดถึงมาบอกว่าเอางี้นะโยมนะ โยมเอากฎเอาเต็นท์เอาของของโยมชุดหนึ่งเนี่ยไปปักกฎอยู่ที่บ้านกุดละงมหรือบ้านคำกลางสักอาทิตย์หนึ่ง แล้วโยมจะรู้ว่า แค่นี้มันก็ดีมากแล้ว โยมว่าจริงไหม โยมลองนะถ้าเรารู้สึกว่ามันอึดอัดคนนั้นคนนี้ไอ้นี่ไม่ถูกไอ้นั่นไม่ถูกนะเรามาเอาถูกเอาผิดมากนะมันก็จะกุ้มใจใช่ไหมเราก็หอบเต็นท์หอบกลดของเราเนี่ยไปปักกลดอยู่ในหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่ง ตีสามตีสี่เขาก็ยังทะเลาะกันอยู่เลยคนกินเหล้าก็ยังเมาอยู่เลย หมาก็เห่า ไก่ก็ร้องวัวแมว วันนั้นล่ะค่อยรู้ว่าเป็นทุกข์นะ ลูกคนนั้นลูกคนนี้เอาใครจะมาขโมยของหรือเปล่ามาอยู่นี่มันมีไหมล่ะ ไก่ยังไม่มีขันเลยเนาะ เงียบสบายทุกอย่างเนี่ยเนี่ยถ้าเราไม่คิดเราไม่ยินดีกับมันนะ เดี๋ยวเราไม่ได้อยู่กับมันนะ ไม่ได้เกิดมาเจออีกนะ เพราะอะไรเพราะคนต้องไปที่ชอบที่ชอบ เราเกิดไม่ชอบขึ้นมาไงไม่ชอบบวรของเราไม่ชอบชีวิตแบบเราเราไม่ชอบมันก็ไม่ได้เป็นแบบนี้อีกสิฉะนั้นสิ่งที่ยากกว่าการประพฤติพรหมจรรย์คือการยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ยินดีในการเอากิเลสออกยินดีในการเป็นคนจนจนยินดีในการขัดเกลาเนี่ยท่านสมณะไปงานนี้ก็ไปงานมหาปรวนา การมหาปรวนาก็คือมอบตนอุทิศตนให้หมู่กลุ่มเนี่ย ติติงเอาภาระช่วยเหลือบอกกล่าวอะไรนี่ท่านไปงานนี้โดยตรงนะเนี่ยที่นั่งรถไปนั่งรถไฟไปไปกันมาทุกสารทิศเนี่ยไปเพื่อรับขุมทรัพย์ ฉะนั้นเราอยู่ในวัดเนี่ยการรับขุมทรัพย์ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องห่อเหี่ยวไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาติตัวเองเรากำลังได้รับทองราคาแพง ได้รับคุณค่าอย่างสูงเราจะเติมเต็มให้กับชีวิตเรางานนี้แหละฉะนั้นญาติโยมก็ต้องมีขุมทรัพย์ได้รับขุมทรัพย์ได้คำเตือนคำว่าคำบอกนั่นแหละมีแต่เจริญถ่ายเดียวเนี่ยท่านไปก็เพื่องานนี้ถ้าเรายินดีกับคนติยินดีกับคนว่าแล้วนะมันจะมีอะไรทุกข์อีกอะ ยินดีที่จะรับกับสภาพร่างกายในยุคนี้แข็งแรงขนาดนี้จะเอาแบบยายเมืองก็ไม่ง่ายเนาะเก้าสิบหกเนาะเอ้ยแปดสิบหก เก้าสิบหก เก้าสิบหกเหรอเอ๊ะทำไมเก่งอย่างเงี้ยหูก็ตึงนะไม่ได้ยินหันหน้าไปหาใครเนี่ยนะ เก้าสิบหกนะคนอย่างเราสิงห์มาเราไม่หวังเลยนะตัวเองนะเอาเถอะให้มันแปดเลขแปดให้ได้ก่อน นี่อีกสองเดือนก็ได้เลขเจ็ดเต็มแล้ว อืมได้ยินหน่อยๆก็เอาแล้วแล้วเนาะ มานั่งได้ก็พอแล้ว ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์มันจะทำให้จิตเราเนี่ยเป็นพุทธะง่ายแล้วก็ พอใจกับตัวเราที่ได้ชีวิตแบบนี้แล้วก็ต่อสู้ไปเออศีลข้อนี้ยังพร่องอยู่ก็ทำไป กายกรรมตัวนี้มันยังไม่ดูดีดูงามก็ทำไปทำไป ทำไปด้วยจิตที่ยินดีมันจะไม่เหนื่อยมากไม่ลำบากมากไม่ทุกข์มากไม่เดือดร้อนใจมากนะพอยินดีในพระพุทธพรหมจรรย์ว่ายากนะประพฤติพรหมจรรย์ก็ยากยินดีประพฤติพรหมจรรย์ก็ยากยากกว่านั้นยังมีอีกไหมมี พระพุทธเจ้าบอกอะไรรู้ไหม ธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม นะ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมแต่ละคนเนี่ย ปฏิบัติธรรมสมควรกับตนเองกับฐานตัวเองกับกิเลสตัวเองกับ วางตัวให้เหมาะสมกับฐานะตัวเองเนี่ยมาไม่นานนะถึงมาก็จำไม่ได้นะ ว่าวันมันเทปคลิปธรรมะตัวนี้เรื่องอะไรเพราะตื่นมาแล้วเปิดวิทยุฟังตอนตีสองจังจำได้เลย แล้วก็ฟังพ่อครูพ่อครูก็พูดถึงเขาถามว่าพ่อครู ต้องระวังเรื่องอะไร พ่อครูเนี่ยพ่อครูสมณโพธิรักษ์เนี่ยท่านต้องระวังเรื่องอะไรท่านบอกท่านระวังอยู่สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคือระวังจะขี้เกียจ โอ้โห พ่อครูต้องระวังอย่าขี้เกียจแล้วเราต้องระวังไหม โอ้โหเรานะ <laughs> เออท่านต้องระวังอย่าขี้เกียจ สองระวังอย่าดูถูกคนอื่นเพราะท่านบอกว่าท่านรู้มากพอรู้มากแล้วเดี๋ยวมันเผลอไปดูถูกคนอื่นอันนี้เราเป็นไหม โอ้โหขี้เกียจเอ่ยดูถูกคนอื่นข้อที่สามคือ ระวังจะไม่ทำหน้าที่ของตัวเอง ท่านก็พูดเสริมมาว่าที่ไม่ทำหน้าที่ของตัวเองคือท่านเกิดมาเป็นพระโพธิสัตว์ที่จะมากอบกู้ศาสนางานในโลกนี่มันมีเยอะแยะเดี๋ยวมันไปเผลอทำงานอื่นนะ มันไปเพลินโลกก็ยึด ขนมปังซาลาเปามาให้ทำก็ทำไม่หยุดไม่หย่อนใช่ไหมยึด อะไรมาก็ทำไม่หยุดลืมหน้าที่อย่าต้องไม่ลืมหน้าที่ตัวเอง ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองสิ ตั้งแต่สิ่งมาฟังมาวันนั้นก็ไม่ได้จดเลยนะ ก็มั่นใจมากเลยนะว่า แค่สามอย่างเนี่ยนะเราลองเดินตามรอยพ่อท่านอย่าขี้เกียจเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เลยได้แต่ทำตามว่า ขี้เกียจให้มันน้อยกว่านี้อีกนะ ขยันอีกหน่อยนะ นี่มันขี้เกียจแล้วนะในนี้ก็ตู้กับมันแล้วนะเนี่ยเนี่ยประพฤติผมปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมไง เดี๋ยวถึงมาจะย่อยไปอีกว่าสมควรแก่ธรรมทำยังไงนะ แล้วก็อย่าดูถูกคนอื่นพอปฏิบัติธรรมปุ๊บเนี่ยมันจะไปยึดดียึดชั่วแล้วมันก็จะเอาเรื่องสมมุติโลกโลกเนี่ย พูดดีมารยาทดี ขยันดีอะไรดีพอทำดีอะไรก็ไปเห็นอะไรไม่ดีก็ดูถูกมันด่านของอุปกิเลสสิบหก ถ้าไม่เอาด่านนี้ออกนะจะติดกับตัวถูกผิดชั่วดีแล้วก็ยืดไปยืดมายืดไปยืดมาแล้วก็แก่ตายแล้วก็เผาไป แล้วก็เกิดมาก็ยืดไปยืดมาแล้วแก่ตายแล้วก็เผาไปเขาเรียกว่าติดแป้นตัวตนมานะอัตตา อันเนี้ยดูถูกคนอื่นนะ คนมันก็ได้ขนาดนี้ละเนาะมันได้ไปทำง่ายๆหรอก ไอ้ที่เราว่าเราทำได้นะเมื่อก่อนเราก็ทำไม่ได้เพิ่งทำได้เมื่อไม่นานนี้เองเราก็ต้องผ่อนคลายเข้าใจไม่เอาเรื่องถูกเรื่องผิดเรื่อง เก่งไม่เก่งถูกอะไรนู่นนี่มาข่มกันเพราะว่ามันจะติดด่าน อุปกิเลสกิเลสใกล้ๆตัวเนาะ ไอ้ตัวเนี้ยแล้วก็ตัวรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองโยมอยู่สีมา โยมอยู่ในเขตนี้ก็ต้องหมั่นมาวัดนี้นะ วันเสาร์วันอาทิตย์วันอะไรมีกำหนดหมายก็ต้องมาเพราะอะไรเป็นหน้าที่ของเรา หน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาต้องมาอุปถากอุปถัมภ์เยี่ยมเยียนภิกษุ นะมาดูแลท่านท่านมาอยู่จำพรรษาให้เรามาอยู่ให้เราแล้วเราไม่มาดูแลท่าน มันก็ทำไม่ถูกหน้าที่ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมก็ต้องละวางกิจภาระทางโลกบ้างสำหรับคนใกล้วัดส่วนคนในวัด เป็นอุบาสกอุบาสิกาที่ทิ้งบ้านช่องเรือนชานแล้ว ไม่มีอะไรแล้วเป็นคนจนๆแล้ว ก็เหลือศีลห้าศีลแปดที่เราจะทำทำให้เหมาะกับวัยทำให้เหมาะกับอายุ ทำให้เหมาะกับฐานะเออเราขาดแคลนอะไรบวรของเราหน้าที่ไหนมันขาดก็วิ่งเข้าไปรับทำเบาๆอายุเยอะแล้วก็ทำเบาๆเป็นแม่หญิงอย่างเงี้ยจะไปยกของหนักๆเดี๋ยวก็หลังเดาะหรอกเนาะ เออถึงมากก็ไม่ค่อยเอาแล้วเดี๋ยวนี้นะ เออเมื่อก่อนเนี่ยชอบยกยกไปก็มานอนปวดหลังปวดเอวโอ้ก็ต้องรู้สิว่ากระดูกเราเหมือนตะเกียบ แล้วจะไปทำเหมือนไม้สูงมันก็ต้องรู้แล้วหน้าที่ของเราล่ะดูแลเล็กน้อยรายละเอียดต่างๆตาไวหูไวมีใจรับผิดชอบนี่แหละเขาเรียกว่ากิจน้อยกิจใหญ่ของเพื่อนสหพรหมจรรย์เราต้องเข้าไปเอาภาระ เหมือนวัวแม่ลูกอ่อน เล็มหญ้าไปพลาง ตัดกิเลสอ่านใจไปพลางจำเลืองดูลูกน้อยไปพลาง กิจน้อยกิจใหญ่ของเพื่อนสหพรหมจรรย์ของหมู่กลุ่มเราอะไรมันบกพร่องอะไรมันเป็นยังไงตรงไหนแล้วก็เข้าไป เอาภาระนี่แหละญาณคนมีญาณจะเป็นคนอย่างนี้นะ คนมีญาณไม่ใช่นั่งไปมองโอ้อดีตชาตินั้นชาตินี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะ คนมีญาณคือคนเอาภาระกิจน้อยกิจใหญ่ของเพื่อนสหพรหมจรรย์ พาส่งเสริมให้หมู่กลุ่มของเราเนี่ย สะอาดบริสุทธิ์เจริญก้าวหน้าอุดมสมบูรณ์แบ่งปันช่วยเหลือนะ ก็ติกมาก็ใช้เวลามาจะพูดอีกสองนาทีนะจบนะว่า ญาติโยมนะ ชาตินี้เนี่ยเป็น มันเป็นเวลาที่คุ้มค่ามากนะ ได้เจอกลุ่มคนดีๆมารวมตัวกันและเป็นคนดีๆที่ไม่สุขไม่ทุกข์ด้วยนะไม่ใช่เป็นคนดีๆที่ แค่เป็นคนดีเฉยๆเป็นคนดีที่จะไม่สุขไม่ทุกข์ มีนิพพานเป็นที่หมายนะ เมื่อสองวันเนี่ยถึงมาก็เปิดคลิปคลิปหนึ่งโอ้มันอยู่ในในในวิใน ติมนะ พ่อครูบอกว่า อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นเรื่องของคนโลกโลกคนไม่ได้ปฏิบัติธรรมเขาจะเจออยู่อย่างเงี้ย อนิจจังทุกขังอนัตตาส่วนนักปฏิบัติธรรมอ่ะ นิจจัง ส่วนอนิจจังเป็นเรื่องโลกโลกทั่วไปส่วนนิจจังคือจิตที่มันเที่ยงแล้วหลุดพ้นแล้วไม่เวียนกลับอีกแล้ว เป็น สิ่งที่เป็นอมตะแล้วจิตหลุดเรื่องไหนแล้วหลุดเลยเที่ยงแล้วเนี่ยเที่ยงแล้วนะนิจจังนะ ทุกขังไม่มีแล้วเราไม่มีเอาทุกข์มาขังไว้ทุกข์มีแต่ปลดออกความทุกข์ก็คือร่างกายความจริงทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้ก็เรื่องของมันแต่ของเรามีแต่ปรมังสุขขัง ปรมังสุขขังคืออะไร มีปรมัตถ์มีธรรมะที่มันพาไปพ้นทุกข์พ้นสุขไง เหนือไงเหนือโลกเหนือความจริงต่างๆไงเป็นปรมังสุขขัง แล้วก็อัตตา อัตตาคืออะไร เขาเป็นอนัตตาใช่ไหมคนทั้งโลกเป็นอนัตตาเพราะท่านสอนทวนกระแสเราก็มีอนัตตาเรามองอะไรก็เป็นอนัตตาเราไม่ยึดหรอกแต่เรามีอัตตาตัวไหน อัตตาได้เป็นพระโสดาบันแล้วเราต้องเพิ่มตัวตนของเราไปเป็นพระอนาคามีอธิศีลมากขึ้นมีความเสียสละมากขึ้นเอาแต่ใจตัวเองน้อยลงเอามาให้ตัวเองน้อยลงเอาเพิ่มตัวตนอีกตัวตนพระอนาคามี ตัวตนของคนไม่มีบ้านช่องเรือนชานไม่ยึดทรัพย์สมบัติไม่เอาอะไรแล้วมีแต่มิตรดีสหายดีไม่ติดไม่ยึดใครไม่รักใครไม่ชังใครพิเศษแล้ว ตัวตนของพระอรหันต์นี่อัตตาตัวตนพระอรหันต์ต้องเอามาเป็นของเรานะตัวตนที่ไม่มีตัวตนโอ้โห ไม่ยึดถือคนอื่นแล้วยังไม่ยึดถือตัวเองอีก แล้วก็มีตัวตนขั้นอรหันต์ขั้นพระโพธิสัตว์ต่อไปนิจจัง ปรมังสุขขังอัตตาเป็นสมบัติของ ชาวโลกุตละ นะก็ฟังมาได้อะไรดีๆก็เอามาฝาก นมัสการค่ะเจริญธรรมค่ะ